สวัสดีครับคุณลูกค้าจากร้าน CandPMushroom หรือร้านเชื้อเห็ดคุณภาพดีราคาถูกนะครับ วันนี้นะครับขอนำเสนอเชื้อเห็ดเมล็ดข้าวฟ่างนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่ามีเห็ดอะไรบ้างนะครับผมนี่เชื้อเห็ดเมล็ดข้าวฟ่างของเรานะครับ จะเป็นขวดอย่างนี้นะครับ อันนี้ขนาดเท่าขวดโซดานะครับผมก็จะเป็นเชื้อที่หยอดกับเมล็ดข้าวฟ่างนะครับ อยู่ในขวดถ้าเชื้อขาวแบบนี้ แสดงว่าเชื้อพร้อมเพาะแล้วนะครับผมก็ เชื้อเห็ดเราเนี่ยเราจะแถมคู่มือไปด้วยนี่คู่มือ อันนี้เอาไว้เพาะกับขอนไม้นะครับ ถ้าลูกค้าอยากได้คู่มือวิธีเพาะอย่างอื่นก็สามารถ โทรมาติดต่อหรือว่าขอข้อมูลได้ทางไลน์นะครับ เดี๋ยวเราจะส่งคู่มือไปให้นะครับผม ก็ นะครับ เชื้อเห็ดเนี้ยมีอะไรบ้างนะครับ ก็มีเห็ดนางรม นางรมดำนางรมฮังการี เห็ดนางฟ้าภูฐาน เห็ดลม เห็ดบด เห็ดกระด้าง เห็ดหูหนู เห็ดขอนขาว เห็ดขอนดำ เห็ดแครงนะฮะผม แล้วก็เห็ดอื่นๆอีกมากมายนะครับ ก็สามารถนะครับ โทรมาสอบถามได้นะครับที่ เบอร์โทรนะครับ 0824846996 นะครับ หรือ 0944390439 นะครับผม แล้วก็ line ID นะครับ chutjane66 นะครับ หรือเข้าไปดูข้อมูลใน Facebook ได้ที่ พิมพ์คำว่าเชื้อเห็ดคุณภาพดีราคาถูก หรือว่าสามารถสั่งซื้อได้ โดยการพิมพ์ข้อความใต้คลิปนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งรายละเอียดทุกอย่างไว้ นะฮะ ไว้ใต้คลิปให้ท่านผู้ชมนะครับ ลูกค้าทุกท่านนะครับ ได้ เอาข้อมูลเนี่ยติดต่อมานะครับ ก็สั่งซื้อได้เลยนะครับ มีจำหน่ายตลอดทั้งปีสำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับและสวัสดีครับ